สวัสดีครับพบกับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวครับ คลิปนี้นะครับ เราพามาเที่ยวกันที่ สะพานรถไฟสายมรณะ กันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ อันนี้เราก็จะพาชมตั้งแต่ทางด้านถนนทางเข้าไปเลยนะครับ
บริเวณให้อาหารลิง มีจุดให้อาหารลิงด้วย
เออให้แบบข้างทางใช่ไหมครับ รถวิ่ง
นี่ไงลิง ในกล้องเห็นไหมเห็น อุ้ยเยอะเลยหลายตัวเลยเนี่ยเออ
เอามาจอดให้อาหารมันอยู่
แต่ก็ดีนะมีจุดให้อาหารด้วย อะไรมินิมาร์ทอยู่กลางป่า
เออ แต่เมื่อก่อนนี่น่าจะบูมเนี่ย
อ่า
พอโควิดมาปล่อยล้างหมดแล้ว อุ้ยรถเข้ามาเยอะเลย
มาเที่ยว
เดี๋ยวไปนี่กลับนะ
ถ้ำกระแซ3 กิโล
ทางรถไฟไปนะ
ไปทางเดียวกันเหรอมั้ง
ไม่ไปทางเดียวกัน อะไรวะโอ้โหซ่อนอยู่ในกลางหุบเขา ตอนแรกขับมาก็เป็นป่าแล้ว
อืม
เลยทางนี้มันต้องไปไอ้นี่ได้ไปโผล่ไอ้นู่นได้
โอ้ได้สิ
ประตูเมืองกาญนะ
อืม ก็เป็นเส้นเลาะรถไฟอ่ะ
อืม
ไฟจะมาจอดตรงสถานีนี้ แล้วก็ บางขบวนก็จะไปที่สิ้นสุดที่น้ำตกไทรโยค
ไม่เห็นมีป้ายบอก
อุ๊ยที่พัก 500 บาทเองสวยแฮะ
อ๋อ เนี่ยนะ เออ อ๋อไปทางนี้ ตรงไป ตรงมีที่พักเต็มเลย
เออ มี
ถ้ำโนวา
ฟางช้างมีรีสอร์ทเยอะเลย
อืมที่พัก
สวยนะ
เป็นทางไปถ้ำที่พักเต็มเลยป้าย
นี่เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ แต่เราจะพาเดินไปชม บรรยากาศสะพานสายมรณะกันนะครับ นี่ตรงลานจอดรถทางเดินเข้าไปก็จะมี ร้านค้านะครับ ร้านขายเสื้อผ้าขายกระเป๋านะครับ
กระเป๋าผ้า
นี่ก็จะมีกระเป๋าสวยๆนะครับ ให้เลือกซื้อหลากหลายเลยนะครับ ก็มีเสื้อผ้าสวยๆให้เลือกซื้อกัน หลากหลายนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไป กันเรื่อยๆนะครับ วันที่เราไปก็จะเป็นวันหยุดช่วงเทศกาลคนก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าจักสานสวยๆนะครับ หมวกก็มีนะครับ นี่ก็มีกระเป๋าให้เลือกซื้อหลายแบบเลยนะครับ
ดูก่อนได้นะคะ
นี่ก็จะเป็นหลุมระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ แม่น้ำกาญจนบุรีนะครับ ฝั่งถ้าเราเห็นฝั่งตรงข้ามกับ ทางรถไฟสายมรณะก็จะฝั่งโน้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ นะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทเป็นแพนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ นี่เราพาชมบรรยากาศ คร่าวๆนะครับเราไม่ได้พาเดินไป ทางด้านไหนนะครับนี่เราก็ เข้ามาไหว้พระในถ้ำกันครับ
เข้าทำ ครับ
ครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณครับ